สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อากาศดีมาก ก็เลยจะพาลูก้าไปสวนสาธารณะกันค่ะ มาถึงก็คือนิ่งอย่างที่เห็นนะคะ ไม่กระดุกกระดิกเลย วันนี้ถอยรถมาใหม่ค่ะ ลูก้าตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยต้องถอยรถคันใหม่ค่ะ แม่เลือกเป็นแบบ ล้อออฟโรดนะคะ สามารถใช้ได้กับพื้นที่ขรุขระเนาะ ยิ่งเวลากลับประเทศไทยนะคะ ฟุตบาทก็ นะ <laughs> ก็จะวิบากหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้ได้มีเบรกด้วยนะคะ อันนี้เข็นง่ายค่ะ แม่ชอบมาก แต่ข้อเสียก็คือหนักมากนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ อันนี้เรียกว่าโมโนเรลนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ขึ้นมาลูก้าก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวแข็งนะคะ อาจจะไม่ได้กลัวแต่แค่กำลัง ดูอยู่นะคะ กำลังคิดว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะ น้องชอบนะคะ น้องชอบขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส อะไรอย่างเงี้ย น้องชอบรถ ชอบมากค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะกำลังอึนๆงงๆอยู่นะคะ ว่าเรากำลังจะไปไหนนะคะ <laughs> มีแอบยิ้มนิดนึงนะ ข้างล่างก็จะมีแบบที่ให้เดินเล่นได้นะคะ ตรง นู้นเห็นไหมคะ มันจะมีสะพานแล้วก็สามารถเดินเลาะคลองไปได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะ
渋沢王に関わる展示を見ることができます。渋沢王の邸宅跡にある万光堂清園文庫にもぜひ行ってみてくださいね。それでは渋沢王ゆかりの地。
อ๋อ
ตรงนี้มันเหมือนเป็นภูเขาลูกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ
ที่นี่ฤดูใบไม้ผลิจะสวยมากเลยนะคะ หน้าซากุระเนี่ยภูเขาลูกนี้จะปกคลุมไปด้วยต้นซากุระสีชมพูพริ้งเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกสวนหนึ่งที่ขึ้นชื่อในโตเกียวสำหรับชมซากุระเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาญี่ปุ่นช่วงซากุระอย่าลืมแวะมากันนะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ใบซากุระก็เลยเริ่มร่วงลงมาแล้วค่ะ
เพราะวันนี้มีการแสดงอะไรด้วยค่ะ
ถึงโซนสนามเด็กเล่นแล้วค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก เป็นปราสาทเลยนะคะ พอเข้ามาขวามือก็จะเจอรถนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถบัสหรือรถไฟนะ แล้วก็จะมีบ่อทรายขนาดใหญ่นะคะ ไว้ให้เด็กๆเล่นค่ะ ตรงนู้นเป็นหัวรถจักรค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนปิกนิกนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะรวมตัวกันพาเด็กๆมาเที่ยวเล่นที่สวนสาธารณะค่ะ เด็กๆก็พากันไปเล่นนะคะ พ่อแม่ก็นั่งคุยกันค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีของเล่นสำหรับเด็กเล็กนะคะ นี่เป็นบ่อทรายค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นอันเล็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กประมาณแบบขวบ2ขวบประมาณเท่าลูก้านะคะ ก็จะได้ไม่ไปกวนพี่ๆเขาเนาะ ลูก้าชอบ XO มากเลยค่ะ ชอบตัว O นะคะ รู้จักแค่ตัว O <laughs>
อ่ะนั่งลงไป go ลูก้า go ลูก้า ready go
มาเล่นชิงช้ากันค่ะ หน้าตาก็คือนิ่งมากเลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะลูก้าชอบเล่นชิงช้ามากเลยนะคะ
ลูก้าคุง 眠いの。
ก็คืออยากเล่นแต่พอเล่นแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่าสนุกหรือไม่สนุกนะคะ แต่เขาไม่ร้องก็น่าจะสนุกแหละเนาะ
<laughs>
ชิงช้ามันไกวๆใช่ไหมคะ น่าจะเคลิ้มแล้วก็ง่วงนะคะเหมือนแบบเวลาเราไกวเปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนต จะหลับแล้วมั้งเนี่ย <laughs> 今から
พาแวะมาเล่นโซนเด็กโตนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเล่นอะไรไม่ได้มากนะคะ เพราะว่าของเล่นนะมันก็จะ สูงนะคะ สำหรับปีนป่ายเด็กประมาณแบบ 4-5 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเล่นนะคะ เด็กๆก็จะเล่นอยู่ตรงซ้ายข้างล่าง แล้วก็จะปีนได้นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ เจอที่ที่ตัวเองเล่นได้แล้วค่ะ บันไดค่ะ ลูก้าชอบบันไดมากๆเลยนะคะ ชอบปีนค่ะ สไลเดอร์ก็ชอบขึ้นบันไดนะคะ แต่ไม่ชอบสไลด์ลงมาค่ะ <laughs> น้องชอบบันไดมากค่ะ วันนี้ก็พามาเล่น พามาปลดปล่อยพลังเต็มที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย